ครับวันนี้เป็นวันพิเศษนะครับซึ่งเป็นวันฤกษ์งามยามดีนะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับเราก็จะทำเรื่องว่านมหาเสน่ห์คือวันจันทร์กับวันอังคารเนี่ยดีที่สุดครับวันนี้จะเริ่มผสมมวลสารในการที่จะเริ่มหุงนะครับให้กับสำหรับท่านที่ต้องการว่านเมตตามหานิยมของครูบาแววนะครับแล้วก็รวมถึงหลวงปู่คำบุนะฮะของดีๆนะครับมีอะไรบ้างครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่จะใส่นะครับอันนี้จะเป็นผงว่าน108นะฮะว่านเขาเรียกว่าแต่ไม่ใช่ว่านคงกระพันเป็นว่านเมตตานะครับเป็นว่านดอกว่าน108นะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะครับนี่นะฮะใส่เข้าไปเลยนะครับกลิ่นหอมมากนะครับทุกคนกลิ่นหอมมากนะครับนี่ฉุดเลยครับใส่เข้าไปส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนะครับอ้าวนะครับแล้วต่อมานะครับเป็นผงนะครับก็เรียกผงนะครับนี่เป็นผง อันนี้เป็นผงที่ของครูบาแววท่านให้มานะครับผงมวลสารต่างๆมากมายทีเดียวเดี๋ยวผมจะดูในรายการว่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นผงไม้เทพทาโลผงธูปนะครับว่า108วัดแล้วผงเมตตามหานิยมนะครับซึ่งท่านให้มาเมตตาอย่างสูงเลยครับผสมเข้าไปนะครับส่วนหนึ่งนะครับนี่นะฮะเราผสมเข้าไปส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆค่อยๆผสมเข้าไปทีละนิดนะครับเพราะจะผสมทีเดียวไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะไม่รู้อันนี้ก็คือส่วนผสมของเขาเรียกว่าว่านไก่แดงนะครับสีผึ้งไก่แดงนะฮะเราเอาผสมไปด้วยนะครับสีผึ้งไก่แดงซึ่งหายากมากนะครับเป็นทางเมตตามหาเสน่ห์ของเรียกว่าภาคเหนือที่เขาใช้นิยมใช้กันนะครับเป็นส่วนผสมในการทำให้เหนียวนะครับทำให้เหนียวนะครับมวลสารนี่เหนียวนะครับนี่นะฮะเนี่ยทำให้มันเหนียวแล้วก็ทำให้หนืดนะครับแล้วก็เราผสมในเรื่องว่านก็จะได้นะครับไม่งั้นเราจะ ไม่ได้นะครับต่อมานะครับก็คืออันนี้จะเป็นน้ำมันว่านนะครับนี่อันนี้น้ำมันว่านดอกทองลากราคาหรือว่านเมตตาหรือว่าเครือสาวหลงและว่านสาวหลงอยู่ในนี้ครับเราก็ผสมไปด้วยนะครับนี่ฮะส่วนหนึ่งนะครับที่เราผสมเข้าไปเพื่อให้มีความเข้มข้นและหนืดนะครับเวลาเราจะใส่ในหลอดตะกรุดจะได้ไม่เป็นผงและฟุ้งออกมานะครับนะฮะนี่ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะผสมแล้วก็ค่อยๆหุงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือเริ่มต้นในการผสมส่วนผสมอันนี้เป็นน้ำมันว่านดอกทองละราคาของแท้เลยนะครับซึ่งอันนี้จะมีทั้งว่านเครือสาวหลงว่านสาวหลงและดอกอยู่นี้พร้อมเรียบร้อยเราใส่ไปด้วยนะครับ ใส่ไปเลยนะครับอันนี้ก็คือการหุงและเข้าพิธีมาแล้วนะครับเราเริ่มพิธีใหม่นะฮะใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งส่วนอันนี้คือความสวยงามนะครับและจำเป็นที่สุดครับนั่นคือการแต่งกลิ่นนะครับให้มีกลิ่นหอมเรียกว่าหมื่นลี้นะครับเป็นหอมหมื่นลี้นะฮะเป็นเรียกว่าน้ำหอมสกัดจากเขาเรียกว่าเกสรดอกไม้โดยเฉพาะนะครับเอาผสมไปส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปหุงนะครับหุงเสร็จเรียบร้อยทุกคนครับเราจะทำใส่หลอดตะกรุดแบบนี้ให้ทุกคนไปนะครับนะนี่หลอดตะกรุดแบบนี้หรือหลอดตะกรุดแบบนี้นะครับสำหรับให้ท่านที่พกพาไปนะครับหรือติดตัวเป็นเมตตาค้าขายนะครับสำหรับคนที่จองอาจารย์ไว้เยอะเลยเดี๋ยวตอนนี้นะสำเร็จแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยต้องหุงเสร็จเรียบร้อยต้องไปให้พระอาจารย์นั้นปลุกเสกอีกหนึ่งรอบหลังจากนั้นเราก็จะทำและก็ล่อใส่กำไลอย่างนี้ไปด้วยนะครับมีทั้งแบบใส่กำไลแล้วก็มีหลอดตะกรุดติดไปแบบนี้นะครับนี่ทุกคนครับหลอดตะกรุดติดไปแบบนี้นะฮะนี่นะครับเป็นเรียกว่าค้าขายเมตตามหานิยมและเป็นเสน่ห์เรียกว่าไปไหนมีคนรักคนหลงและการเงินดีโชคลาภดีอะไรทุกอย่างกับปัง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 ไปหมดเลยนะครับทุกคนครับเอากล้องมาใกล้ๆครับมาดูครับนะฮะเอากล้องใกล้ๆมาดูนะครับนี่ฮะนี่ครับเราจะใส่หลอดตะกรุดแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเนี่ยมีเรียกว่ามนตราด้วยครับของทิเบตด้วยนะครับผสมเข้าไป เราสำหรับผู้ชายนะครับ อันนี้นะสำหรับผู้หญิงก็จะเป็นนะครับมีหลอดตะกรุดนะแล้วก็ใส่เป็นกำไลแบบนี้นะฮะไปให้ด้วยนะครับเป็นกำไลแบบนี้หรือใส่หลอดตะกรุดแบบนี้เพื่อการพกพาสะดวกในการใส่กระเป๋าหรือใส่ชุดเสื้อชั้นในในกระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับเพราะเราจะไม่ทำเป็นพระนะครับไม่ทำเป็นพระเพราะว่าคือว่าทำแบบนี้มันพกง่ายเนี่ยฮะนี่คือส่วนผสมส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาเนี่ยใส่ทั้งหมดเราหุงแต่ว่าเราต้อง control ก่อนนะครับว่าให้มันพอดีไม่ให้มันเละเกินไปแล้วก็ แห้งเกินไปอะครับนะเอาละไปแล้วทุกคนครับแล้วเจอกันนะครับในช่วงใครอยากได้ทักถามมากดมาหาอาจารย์ในช่วงไลฟ์สดนะฮะได้ของดีๆไปพกเนื้อติดเนื้อติดตัวค้าขายปังๆเฮงๆครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ